มาร่วมแรงร่วมใจจากพิธีบำเพ็ญกุศล ตั้งแต่เริ่มต้นมีการสวดพระอภิธรรมเป็นลำดับสืบต่อมา ก็ได้ เห็นว่าการ ให้พระมาแสดงพระสัทธรรมเทศนานะ ก่อนที่จะ ฌาปนกิจสลายร่างนะอันไร้วิญญาณ ในวันพรุ่งนี้นะ ก็เพื่อทั้งหมดนี้ เพื่อประมวล ผลของทาน ผลของศีล ผลของภาวนานะ อุทิศแด่ดวงวิญญาณของ คุณ โยม เนือนเข็มวงนะ ก็ซึ่งบัดนี้ท่าน ได้ทำการการะล่วงลับไปแล้วนะ ก็ไปหลังจากได้อยู่ชมโลกนะ เป็นเวลา 48 ปีด้วยกันนะก็เป็นที่พึ่งของญาติพี่น้องวงตระกูลนะ อาตมาภาพในนามพระศาสนา ก็ต้องขอแสดงความเสียใจ ในการอนิจกรรมจากไปนะของคุณโยม เนือน เข็มวงด้วยนะรวมกับทางคณะเจ้าภาพ แล้วก็ญาติมิตรทั้งหลายนะแต่ พระท่านทั้งหลายลองคิดดูว่านะมันเป็นสัจธรรมนะ ของชีวิตทุกคนทุกท่าน ที่จะได้ประสบพบเจอด้วยกันทั้งนั้นนะ ที่เขาเรียกว่ากรรมลิขิตอุบัติขึ้นมา ต้องประสบกับความโศกเศร้า ร่ำไรรำพันต่อการจากไปนะ เป็นดังที่โยมได้เคยพบประสบเห็นนะคำกรตามงานต่างๆไม่ว่าจะเป็น อันความตายชายนารีนั้นหนีไม่พ้นนะ ไม่ว่าจะมีจะจนก็ต้อง ตายกลายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องล้างห่างกันทันทีนะ ไม่วันนี้วันหน้าช้าหรือเร็วนะ กล่าวก็คือ ทุกๆชีวิตนะ ต้องประสบกันอย่างแน่นอนนะ เพียงแต่ใครจะไปก่อนจะไปหลังก็เท่านั้นนะโยมนะ แต่พระพุทธองค์เนี่ยจึงตรัสเตือนท่านทั้งหลายไว้ว่า ให้ท่านทั้งหลาย อยู่ในความที่ไม่ประมาทนะ ไม่ประมาทดังที่อาตมาภาพได้ยกพุทธสุภาษิตไว้เป็นเบื้องต้นนะที่กล่าวไว้ว่า ทหาราจะมหันตาจะเยภาราจะบัณฑิตา สัพเพมัจจุวสังยันติสัพเพมัจจุปรายนา นะ ไม่ว่าทั้งคน หนุ่มหรือว่าคนแก่นะ สุดท้ายเนี่ยท่านทั้งหลายแน่ๆเนี่ย ก็ต้องตายกลายเป็นผีนะ ไม่ว่าจะเป็น คนโง่คนฉลาดนักปราชญ์หรือว่าเมธีนะ จะเป็นยาจกเป็นเศรษฐีก็ต้องล้วนแต่ไปสู่อำนาจของความตายด้วยกันทั้งนั้นนะ อันนี้คือความหมายของมันนะ ก็เพราะอะไรเล่านะ ความตายเนี่ยเขาเปรียบไว้ว่าเป็นเหมือนดั่งเพื่อนสนิทนะ มันตามเราไป นะ ชีวิตเราทั้งหลายเนี่ยต้องเตรียมพร้อมในการอำลานะ ท่านทั้งหลายจงพร่ำภาวนานะ ให้มันเป็นดั่งมนตาเพื่อ การลืมตนนะ ก็ในอภินหัตปัจจเวกขณสูตรที่พระพุทธองค์ได้กล่าวไว้นะเพื่อมิให้ท่านทั้งหลายประมาทเนืองๆกัน5ประการ เขากล่าวไว้ว่า1นะเราท่านทั้งหลายหนีความแก่ไม่ได้นะ2หนีความเจ็บไข้ไม่พ้น3เราทุกคนนั้นต้องตาย4เรานั้นต้อง พัดพรากจากของรักอย่างแน่นอนนะ5ต้องเป็นไปตามวัฏฏะนะไปตามกรรมนะผู้ใดสิ้นกรรมหันหันห้ำหันนั่นแหละนะ พ้นจากวัฏฏะสงสารนะอันนี้มี5ประการ ถ้าท่านทั้งหลาย เมื่อทุกชีวิตจำต้องประสบความตายเช่นนี้นะ จึงอยากจะให้ไม่ประมาทจนเกินงาม เขากล่าวไว้ว่า รีบหาทางแก้ไขเตรียมตัวซักซ้อมพร้อมให้ดีนะ จะได้ไม่เสียทีเมื่อนะความตายนะไม่เยือนเราเข้านะก็คือเตรียมสบุญนะ เสบียงบุญนะในการ เป็นบุญกุศลพร้อมไว้สำหรับพบหน้านะ เขาเตรียมอะไร เตรียมตัวก่อนตายนะ เตรียมกายก่อนแต่ง เตรียมน้ำก่อนแล้ง เตรียมแบงค์นะก่อนที่จะเดินทางใช่ไหม นะ ก็ตัวอย่างเช่นนะถ้านักกีฬาเนี่ย ไม่ได้เตรียมตัวนะ ไม่ได้เตรียมแข่ง นะ คนอยากมีแหวนมั่นไม่ได้เตรียมเงินไว้ซื้อนะ ทหารเนี่ยไม่ได้เตรียมรบ นะ นักเรียนไม่ได้เตรียมสอบนะไม่ว่าจะแข่งจะรบจะสอบนะ จะเอาอะไรไปชนะเขาเล่าใช่ไหม มีแต่จะแพ้ด้วยประการทั้งปวงนะถ้าลองขยายให้ลึกเข้าไปอีกหน่อยนะโยมนะ ชาวประมงไม่ได้เตรียมเครื่องมือไว้หาปลา นะชาวนาไม่ได้เตรียมกล้าไว้ปลูกตำนะ ชาวสวนไม่ได้เตรียมพืชไว้ปลูกนะ แล้วก็ ผัวเมียอยากมีลูกแต่ไม่ได้เตรียมตัวเป็นพ่อแม่ที่ดีนะ อันนี้นะคะ ผลก็คือเสียนะเสียใช่ไหมเสียมากกว่าได้ร้ายมากกว่าดี ทีนี้ ย้อนมาดู วิถีชีวิตนะของความเป็นอยู่ของเราท่านทั้งหลายนะ ไม่วันใดก็วันหนึ่งต้องถึงคิวข้านะ เราท่านทั้งหลายจะต้องเดินไปสู่มือมัจจุราชคือความตาย จะกล่าวได้ว่า ทางสายเปี่ยว เดินคนเดียวโดดเดี่ยวเสียด้วยนะทีนี้ ความตายเนี่ยมันจึงจะเป็นเพื่อติดตัวนะ ติดตัวไป ก็คือ บุญกุศลติดตัวท่านไปนะ ไม่ว่าจะเป็น ความดีกับความชั่วนะเขาจึงประพันธ์ บทกลอนให้เราได้ คิดได้สติไว้ว่า อันบุญกุศลที่เราสั่งสม ย่อมติดตามตนในทุกที่ทุกสถาน เป็นทรัพย์เสบียงในการเดินทาง ไม่อ้างว้างเหมือนมีมิตรติดตามตน ก็เพราะฉะนั้นบุญจึงเป็นสมบัติแท้ๆนะ ถึงตัวแก่กายดับไม่รับแต่มิดับหายนะ มันเนี่ยจะสถิตติดแน่นแทงร่างกายนะ ถึงตัวตายชื่อยังอยู่เชิดชูเอ่ยนะ ก็โดยเหตุนี้นะจึงสมควรที่เราท่านทั้งหลายนะ จำต้องหมั่นสร้างบุญกุศลบุญงามความดีไว้ให้พร้อมนะ เปรียบเสมือนความดี ทำไว้ถึงคราวตายจาก ก็มีคนที่อยากจะแบกอยากจะหาม หากเราท่านทั้งหลายทำชั่วเนี่ยตัวก็เร็วทราม ถึงมั่งมีหน้าก็ต้องคว่ำเหมือนหอยโข่งหอยแครง บุญอยู่ที่ไหนทำไว้เสียเถิดนะท่านนะ การบุญ